ไม่ใช่กล่องสุ่มอีกแล้วนะคะทุกคน นั่นก็คือกล่องของเล่นซูชิ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง WaYo Channel วันนี้โยจะพาเพื่อนๆมาเปิดกล่องกันค่ะ แต่ว่าไม่ใช่กล่องสุ่มอีกแล้วนะคะทุกคน เพราะว่าโยกลัวเพื่อนๆจะเบื่อนั่นเองก็เลยไปหาของเล่นใหม่ๆมาให้ทุกคนได้ดูกัน ซึ่งก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะไปดูกล่องของเล่นของโยนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องให้โยด้วยนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกล่องของเล่นกันเลย นั่นก็คือ คือกล่องของเล่นซูชิ อันนี้จะเป็นเซตสำเร็จมาให้อยู่แล้วนะคะ ซึ่งเราไม่ต้องสุ่มไม่ต้องอะไรเลยค่ะ แต่ว่าในเซตเนี้ยจะมีของครบให้เราตามนี้เลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า ว่าข้างในมีอะไรบ้าง โยอะไปเดินห้างใช่ไหมคะ แล้วก็ไปหาของเล่นนี่แหละค่ะ ไปหาพวกของโมเดลกล่องสุ่มหรืออะไรเงี้ย มาเปิดให้กับเพื่อนๆได้ดูนะคะ แต่ว่าโยไปเจอกับอันนี้ค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าดูแล้วก็มันน่าเล่นนะคะ ก็เลยซื้อมาให้ทุกคนได้ดูกันค่ะทุกคน ก็อันเนี้ยราคา หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ ที่โยซื้อมาได้มา แต่ว่ารู้สึกว่าในช็อปอื่นอ่ะมันไม่ได้ราคานี้ แต่โยได้มาในราคาที่ถูก เพราะว่าโยไปซื้อวันที่ เจ็ด เดือน เจ็ด นั่นเองค่ะ แล้วมันก็ลดอีกนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าในห่อเนี้ยมีอะไรบ้าง ซึ่งแค่เห็นภายนอกอ่ะก็คือเยอะมากแล้วนะคะ แต่เดี๋ยวเราต้องมาประกอบฉากมาอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งอาจจะมึนๆงงๆหน่อย เพราะโยก็ไม่เคยเล่นอันนี้เหมือนกันนะคะ เรามาประกอบกันเลย อ๋อ ฉากเขาไม่ได้มีอะไรยากเลยค่ะเพื่อนๆ ก็เป็นกระดาษแข็งนะคะ วางตั้งแบบนี้ได้เลย แต่เราอาจจะต้องดัดนิดหน่อย อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็นี่นะคะ อันนี้น่าจะเป็นพรม ซึ่งฉากเนี้ยเราเปลี่ยนได้สองมุมสามมุมเลยนะคะ ทุกคน แบบนี้นะคะ อันนี้ก็ได้ ด้านนอกก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นอีกข้างใน อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าในแต่ละอันเขามีอะไรมาให้บ้าง อันนี้นะคะ โต๊ะนะคะทุกคน แต่อันที่ว้าวอ่ะ ว้าวจริงๆก็คืออันนี้ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาจัดเรียงกันแต่ละอัน เท่าที่ดูแล้วคือแบบของจิ๋วๆ เล็กๆ น่ารักน่ารักมากเลยอะทุกคนดูดิ เดี๋ยวโยมาเรียงแต่ละอันนะ แล้วเดี๋ยวโยมาถ่ายให้ดูใกล้ๆว่าแต่ละอันมีอะไรบ้าง น่ารักขนาดไหน นี่นะคะ คือดูเซ็ตถ้วยชามรายละเอียดเขาดีทุกคน ขวดซอสจิ๋ว วาซาบงวาซาบิก็มีเออ ตะเกียบ อันสุดท้ายของเราก็คือเบาะรองนั่งนั่นเอง เอาละค่ะทุกคนหลังจากที่ทุกคนได้ดูของจิ๋วน่ารักน่ารักกันแบบใกล้ๆไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาตกแต่งห้องของเรากันเลยดีกว่าค่ะว่าจะออกมา perfect แบบในรูปนี้ไหม ซึ่งยังไม่ใช่ผู้หญิงเรียบร้อย มันก็จะออกมาแบบว่าทุลักทุเลนิดนึงนะคะ เรามาเริ่มจากซูชิกันเลย อันนี้ก็ระวังหายกันด้วยนะคะ เพราะมันชิ้นแบบชิ้นเล็กมาก เนี่ยดูดิทุกคน อันแค่เนี้ย คือมันเล็กแบบเล็กจิ๋วหลิว บางอันอะมันก็มาเห็นไหมมันแบบเล็กจิ๋วจริงๆอะทุกคนเสี่ยงกับการหายอะเราก็จะติดกาวไว้นะคะ แต่ว่าอันนี้เรามาประกอบให้เพื่อนๆดูก่อนโดยที่แบบยังไม่ต้องติดกาวเนาะ โอเคค่ะ แล้วก็พอโยแกะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูตอนเสร็จอีกทีนึงเลยแล้วกันนะคะ โยจะประกอบตอนเสร็จเรียบร้อยแล้วให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ เดี๋ยวอาจจะวาร์ปแบบปิ้งเสร็จเลย โอเคค่ะทุกคนหลังจากที่จัดโต๊ะอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะมาเสิร์ฟอาหารให้กับลูกค้าทั้งสองท่านของเรานะคะ แขกรับเชิญมาจาก อี พี ที่แล้ว นั่นก็คือ Skull panda นั่นเอง น้องก็มาพร้อมนั่งรอกินอาหารเรียบร้อยแล้วค่ะโอเคค่ะคุณลูกค้าอาหารพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ นี่ นี่นะคะ อันนี้ก็คือ ทูน่านะคะ ทานทูน่าลองทานดูนะคะ อันนี้นะคะ แซลมอนนะคะเผื่อคุณลูกค้าชอบนะคะ นี่ค่ะ เราก็สามารถเล่นกับโมเดลของเราได้ แล้วน้องๆก็สามารถจัดอยู่ในฉากได้เหมือนกันค่ะ ซื้อมาแล้วก็คุ้มนะคะทุกคน ยังไงวันนี้โยขอพาน้องๆไปทานซูชิกันนะคะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์ใต้โพสต์มาเยอะๆนะคะ ว่าอยากให้โยทำคลิปอะไร อยากให้โยทำเกี่ยวกับของเล่นอันไหน เพราะว่าโยรู้สึกว่าโยเปิดกล่องสุ่มซ้ำหลาย อี พี แล้วเพื่อนๆน่าจะเบื่อกันบ้างแล้วนะคะ แต่ว่าโยก็ไม่ได้ทิ้งกล่องสุ่มไปไหนนะคะ ก็จะหากล่องสุ่มแบบอื่นๆ มาให้เพื่อนๆได้ดูเรื่อยๆนะคะ วันนี้ก็ขอตัวไปทานอาหารกับน้องๆก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ